น้องปากไหมคะ ไอ้เป็นหมาเอ้ยเฮ้ย เชิญเชิญเชิญ
ทาง ITO นะครับเขาก็อาจจะต้องไปแจ้งไข เพราะมันมีเนื้องาน
ตุ่มพันคุณเหรอชิบหนึ่ง
เนื้องาน
รับปากไหมคะ
ทางอินวิชั่นเนี่ย
รับปากไหมคะ
จีเขาเริ่มเป็นบริษัทใหญ่แต่จริงๆ
รับปากไหมคะ
ข่าวตาม
รับปากไหมคะ
ให้ผ่านตัวแทนของเขาเขาต้องการให้ตัวแทนของเขาเนี่ยนะครับมาดำเนินจัดการในเรื่องการช่วยเหลือเขามาทำหน้าที่
พ่อเดี๋ยวดูคนร้องไห้งอแงดิไม่ใช่ไม่ใช่เป็นไทยร้องคนร้องแงดิ
มีทำหน้าที่ใน
ต้องขาย
ซึ่งทาง
สนามสนามสนาม
น้องจ๋าเอาฟันมากัดนิ้วหนู
นะโอ้
สนามหลวงสองอยู่ไหนเนี่ย
รับปากไหมคะ รับปากไหมคะ รับปากไหมคะคุณคะรับปากไหมคะคุณคะรับปากไหมคะ รับปากไหมคะรับปากไหมคะ รับปากไหมคะ ไม่รับ
ไหนมาจื้อปะจื้อใหม่สิ มาชีปะจื้อใหม่สิ
ปะเจี้ยไหน
พอขึ้นได้ก็
ถอยไปอีกนิดนึงถอยไปอีกนิดนึง
พ่อหันมาให้ดู
เอาทำก่อนทำก่อน น้องชายอย่าเพิ่งดึงพี่ ให้พี่เขาทำก่อน
พ่อหันมาให้ดูหน่อยหันมาให้ดูหน่อย
อ้าว
จะดูทำไม
มาหมดแล้วจะเห็นใครเนี่ย
เอาพักร้อนมาก
อืม
พ่อพรุ่งนี้พ่อกลับหรือเปล่า
ใช่
ฮะ
ใช่
เอ๊ะ กลับ เมื่อวานนั้นวัน หนึ่งสอง เมื่อวานนั้น 7 เมื่อวานนั้น6วันนี้ก็จะมา7นี่ก็จะมา8วันนี้ก็จะมา9นี่ก็ไปมา10ไม่เอา ไม่กลับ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  ปีหรอ จะร้องอะไรยังไม่ได้กลับ โอ้ยสงสัยมันปวดขี้ที่มันขี้ นี่ไปทางขี้ ขึ้น แดงแดง งานแกล้งร้อง นี่ไทยไทยไทยนี่พ่อนี่
ทำให้ดูหน่อย
พ่อ พ่อไทยหนูนี่
ทำให้ดูหน่อ
พ่อ พ่อ
ย
ไทยหนูนี่ หนูเป็นคนขอทาน ยัง วนวนวนพวกเราวนขอทานขอทาน วนวนวนพวกเราเดินก็เดิน แม่รักแต่แล้วทำไมหมอนมันจะหลุดเนี่ย อีกไม่กี่ชั่วโมงก็เอาศพเข้าไปแล้ว รู้
อ๋ออย่าทำแรงลูกเดี๋ยวเอวหัก
แม่
นี่ไง ใช้ใครเนี่ยน้ำใช้
ตกใจหมดเลยเพลงใครที่เป็นผู้ชาย ตานาเลศ
อ้วนนี่อ้วน
เหนื่อยละ
ไอ้อะไร
ดีแล้วเต้นออกกำลังกาย
บอกว่าให้เต้น ลูกบอกว่าเต้นออกกำลังก อันนี้มันวิ่ง โอ้รถไฟฟ้า
เออนี่ไงรถไฟฟ้า
ป้ามีเรื่องจะบอกตอนนั้นพ่อยืนจับอยู่หนูได้ที่นั่งแล้วพ่อบอกว่านั่งตักพ่อไหมหนูบอกว่าไม่ นั่งนั่งนั่งแล้วพ่อก็เลยไปนั่งหนูก็นั่งตักพ่อ
อืม
เปิดอะไรหลายดวง เช้าอยู่ เต้นก่อน
อุ้ยระวังหน้าโดนเขื่อนนะ
ขอโทษมาเต้นต่อ เดี๋ยวมันจะขาไหม ขาไหนก็ยังงงอีกเหรอเนี่ย เต้นสู้
น้องชายเต้นดีๆไม่เป็นเหรอ
ไม่เอาว้าวว้าวว้าว ว้าวว้าวปิดขาปิดขา ว้าวว้าว ว้าวว้าวว้าว ว้าวว้าว ว้าว กอเอ้ยกอไก่ขอไข่อยู่ในเล้าขอขวดช้างเราขอควายเข้านาขอคนขึงขังเลยขังขังพระขงูใจกล้าตะตางใจดีอะไร
ชอชิง
จะสิ่งดิงรังละสางวิ่งหนีจะโซ่ล่ามดีเกเชอสู้กันเท่
เดี๋ยวผู้หญิง
ตัวผู้หญิงสุภาพพระหา ข้าพาเหรอ
เฮ้ยรชดาสวมพันธ์
เออ พระสวมพัน
นี่ตรงนี้นี่
เนี่ย
นี่ต่อไปทอประตัก
เราไปจากหัวหัน
ทอฐาน
ฐานเข้ามาลอง ทำโทหน้า
หน้าขาว
ทำโทหน้าขาว ทำผู้เท่าเดินล่อง ทะเลไม่มอง อะไร
ดอเด็ก
เด็กต้องนิมนต์ ตาเต่าหลังตุ่ม พอถุงแบบขน
นู่น
อาหาร
อดทน
อาหารอดทน ฝึกยิงปืน
ต่อไป
ตัวยักษ์เขี้ยวใหญ่
ไม่ตัวนี้ ทอทง
เอ้ย
ทอทง
พ่อเราทอทงหนูเราไม่เป็น
ทอทงคนนิยม
ทอทงคนนิยม นหนูวัวควาย นไม้พับผม ตาตากลมขอพึ่งทำรังขอฝาทนทาง ขอทางวันตั้งขอพรสะอาดตั้ง
พอสำเภา
หนึ่งเผา
กลางใบ
กลางใบเรามาคึกคัก
นู่น เออ อะไร
เรือยักษ์เขี้ยวใหญ่เรือบานใบ เรือยิงตายยาวเรือแหวนรวมยาแสนทลายเงียบเหงาเขาสีหนวดยาวเขาเสือและพนองเขาหีบใส่ผ้าเรือสลาข้าพยองเรืออ่างเรือนอนตัวผู้ตาโต
อืม
อะไรคะเจ็บตรงไหน ตรงนี้เหรอ ทำไมเจ็บ เหรอ ทำไมเราก็หาย
มันมีเยอะแยะเลยนี่ ทั้งอันนี้ทั้ง AB ทั้งอะไรจะให้เราไหม
ลองสิลองสิ
เพื่อนลิง ใส่หมวกซะด้วย เพื่อนลิงใส่หมวก
ลิงนี่ก็แปลกนะ ทำไมมันแบบเป็นอย่างนี้ได้ฮะ มีสีเหลืองสีแดงสี
หอหีบใส่ผ้าโลหะลาผ้าหลัง
มันน่าจะเป็นขาวดำ
ตัวลิง ตัวลิงตายยาว พอแหวนรวมลาศาสดาเงียบเหงาเขาสีหนวดดาวเขาเสือและพนองเขาหีบใส่ผ้าโลสลาข้าประยองละอางเงียบเหงา นี่แหละ
นับสิทีนี้หนึ่งสิ
อ๋อ ไม่ใช่1 6 8 5อะไรอีก 2 3 4 0 4 0 0
นับหนึ่งดิหนึ่งสองสามถึง10สิ
ไม่เป็น
อืมทำไมจะไม่เป็น
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะพ่อ
ไปไหน
แป๊บหนึ่งนะพ่อ
จะไปไหน
ไปกินน้ำ
อืมไปไปไปกิน
พ่อเอาไว้ให้หนูด้วยนะอย่าให้ปล่อยมันมาเล่นนะหนูจะมาท่องก่อน ก็เอ้ยกอไก่ข้อไข่อยู่ในเล้าข้อขวดของเราข้อพ เข้านะเพราะคนขึงขังก็ระคังข้างขวาแล้วงูตายก้าถ้าตามสายดีถ้าสิ่งดิงยังเราจะวิ่งหนีเราสู้รามดีกับกระเชอคู่กันเพราะผู้หญิงสุภาพมหาภาพยนตร์
เฮ้ยเฮ้ย เราชดาก่อนสิ
ไหนเราพระ
เราชดา
ยอผู้หญิงสุภาพรัชดาข้าขยอง
น้องพลอยสอนน้องหน่อยสิ
เอาไข่มาให้เขากินหน่อย
ไข่ไม่มี
มีไข่เจียวไง
ยอผู้หญิงโส อะไรนะก็ไข่ไข่แล้วคนเราไปก็นาคนหญิงของเราบูติก้าการดีสิงดังเช้าหญิงโซลำดีชาวกาเชยคนงานยอผู้หญิงโสภา เราเชื่อดาสวมพันเราประตักขุนหันเอาฐานเข้ามาล่อง นอนมันโทนะขาวแล้วก็เท่า
เฮ้ยเฮ้ย
มันนี้ไม่มองติดต้นมนเต่าหลังต้นถุงแบบคนอาหารตัว ตัวคอยใบไม้ผม
น้องพลอยครูอยากรู้น้องพลอยท่องแบบนั้นได้ไหมกขคงจชได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
ขอจอ
ไหนน้องชายท่อง
ก็เอ้ยกาไก่ขอไข่ ขอไข่อยู่ในแล้วขอหัวขอเงาขอพายเข้านาขอคนถึงข้างก็ระคังข้างฟ้าแล้วงูใจกล้าแล้วตามสายดีเพราะสิ่งดิงดังแล้วช้างวิ่งหนีแล้วโซ่รามดีกับ
ค่อยเอายังไม่
ถุงแบกคนตัวเต่าหลังดุม
เฮ้ย
ต้นที่มน
น้องชายอ่านกลับหลังทำไมเราอ่านจากด้านนี้สิ
แม่เหรอ
อันนี้ เอานี้ก่อน
แม่นอน
อันนี้อันนี้อันนี้
แม่ตื่นแล้วค่อย
วิธีการหมุนเป็นสี่เหลี่ยม พ่อวาดสี่เหลี่ยมไปไหม
เห็น
หนูก็วาดเป็น แค่สี่เหลี่ยม
ขอเขาเรียกว่าขโมย
ขีดมา
ตำรวจจะจับ
ขีดมาอย่างนี้
หัดเป็นคนอดทนหน่อย
พ่อแมงมุมพ่อ
แล้วหนูจะเอาตังค์ไปทำไมล่ะ ก็ซื้อหนังสือแล้วค่อยเอาไปไว้ที่เดิมก่อน ให้แม่ตื่นก่อนนะ
ถ้าถึงเลยเสียเสีย
ถูกนะ
เด็กอะไรวะ
เว้ย